เดิมค่ะค่ะ
อ่า
ก็คือเดิมทีจะมีพี่เดชคนหนึ่งแต่พี่เดชบอกว่าวันนี้ประเด็นด้วยกันนะคะ
อ่า
ก็คือประเด็นแรกเดี๋ยวหนูขอพูดประเด็นแรกก่อนนะคะก็คือในส่วนของการจัดงานฤดูหนาวที่จะจัดในวันที่ห้ามกราคมที่จะถึงนี้มันก็จะมีการทั้งปาโป่งปา
อ่า แกก็กำชับเราก็ต้องไม่มี
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าไอ้ผู้รับเหมาอะไรพวกนี้เขาก็ยอมเขาก็ บอกว่าจะไม่มี
ค่ะ
ก็ก็ ไอ้เรื่องการพนันต่างๆนี่ไม่มีสักอย่าง
อันนี้คือนายกยืนยันว่าไม่มีนะคะ
เอาเพราะผมไม่ผมไม่ใช่ผู้จัดงาน
ค่ะเป็นเจ้าของสถานที่
ผม เออแต่ว่าเขารับปากไว้อย่างนี้ว่ามันจะ
อ๋อ
มันจะไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
พอดีผมก็ไอ้ งานนี้ตอนเข้ามาติดต่อเนี่ย มันเป็นเรื่องของ สโมสรไลออนเนี่ย
ค่ะ
เขา จะ จะจะจัดซื้อของให้โรงพยาบาล
อ๋อเครื่องมือแพทย์
โดยที่ว่า สโมสรไลออนแพร่เนี่ยจะต้องระดมเงินให้ได้สองล้านห้า
ค่ะ
ไลออนสากลจะเอาให้อีกเจ็ดล้านห้า
อืม
แต่ถ้าไม่ได้สองล้านห้านี่ก็เขาก็ไม่ให้
อ๋อต้องหาให้ได้
เออ
อืม
จะได้ เป็นผลงานไป แล้วก็เอาไปส่งให้ พวกไอ้ที่กรุงเทพคุณหนุ่มพวกเนี้ย ถ้ามีผลงานเนี่ยเขาก็จะเอาเงินกลับคืนมาเอาเงินมาเพิ่มให้อีก
อ๋อที่เราก็เลยอยากจะได้คำยืนยันตรงนี้จากนายกว่าตอนนี้มีการมีมาตรการมีการพูดคุยกันหรือยัง
ครับ
นี่คือประเด็นแรกค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนายก
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ ส่วนใหญ่ผมก็ให้เขาไปประชุมกับผู้ว่านั่นแหละ
ค่ะ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือว่า <coughs> เนี่ยไปห้องรับเงินเขา เป็นเงินจำนวนห้าแสนบาทซึ่งมันบ่เป็นความจริง
รับเงินไป
ผู้รับเหมารายนี้ค่ะ
ผู้รับเหมาเจ้า
ผู้รับเหมาที่มาจัดงานนี้ค่ะก็คือก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกัน
อ่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ อ่าเพราะว่ามีท่าน
ก็ไม่มีนะวันนั้นผมผม ผมถามเจ๊อ้วน
ค่ะ
คือกับกับนายก
มันมีข่าวลือที่ออกไปเนาะมันแล้วมันก็เป็นค่ะ
กับนายกนี่เขาอาจจะบอกอู้เจ้าแต่เขาก็จะมองสื่อว่าเขาเนี่ยไปหา
ค่ะ
อ่า
ไปห้องรับเงินเขาที่จริงมันบ่มีบ่เป็นความจริงความจริงนี่คือ
อ่า เออ
มันมีการอ่าไปอู้กันสิเอ่อหนึ่งหนึ่งสมาคมสามชมรม
ประชาสัมพันธ์เป็นการจัดงานร่วมเป็นการจัด
เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะเจ้า
ครับ
งานร่วมกัน
เจ้าเจ้า
อืมครับครับ
ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะคะอันนี้คือย้อนกลับไป
เจ้า
อืม
ย้อนกลับไปในข้อกล่าวหาที่ว่าสื่อเรียกรับเงินตรงนี้เรา
เจ้า
ครับ
ต้องการจะมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง
เจ้า
คือในเบื้องต้นเราได้รับการประสานงานมาจาก
อ๋อครับ ใช่
คุณประยุทธ์ซึ่งคุณประยุทธ์ก็ได้รับคำสั่งมาจากกำนันประดิษฐ์
เจ้า
ให้มาประสานเรา ชมรมชมรมสามชมรมหนึ่งสมาคมไปพูดคุยตกลงกันว่าจะจัดงานร่วมกันในครั้งแรก หลังหลังจากนั้นก็คือมีการตกลงกันแล้วแล้วอยู่ๆทางผู้จัดก็บอกว่าไม่จัดแล้ว แล้วก็ยกเลิกเราไปแล้วก็ยกเลิกก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอมามาถึงตรงนี้ปุ๊บมาจัดที่นี่เราก็โอเคนะคะมันเป็นเรื่องที่ดีถ้ามีการจัดตรงนี้
อืม
ในร่วมร่วมกับงานวันเด็กด้วยแต่มันมีกระแสออกมาเราก็เลยต้องออกมาชี้แจง
อืมครับ
ค่ะ